วันนี้ปิมจะพามาชมรถดีรถสวยและราคาถูกกันที่รวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีรถให้เลือกชมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะนะคะ ก็มีให้เลือกชมมากมายเลยค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอพี่ๆเซลล์นะคะ พนักงานที่นี่น่ารักมาก พนักงานที่นี่ดูแลดีมากเอาใจไปเลย รถเก๋งนะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์รถซีดานหรือว่ารถเก๋งห้าประตูนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลย สำหรับพนักงานออฟฟิศหรือว่านักเรียนนักศึกษาคันไหนที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานอยู่ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ ชมในส่วนของรถเก๋งไปแล้วถ้าไม่พูดถึงรถกระบะก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะ รถกระบะเองก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ มีทั้งตอนเดียว รถแคบรถสี่ประตูนะคะ ให้เลือกชมมากมายเลย ที่นี่ก็จะมีรถ Suzuki Carry ด้วยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปทำรถฟู้ดทรัคนะคะ หรือว่าจะนำไปขนของก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ประโยชน์ใช้สอยครบมากเลยค่ะ แถมที่นี่นะคะกำเงินมาเพียง เก้า บาทก็สามารถออกรถได้แล้ว เขามาพร้อมโปรดีขับฟรี สี่สิบห้า วันแถมฟรีประกันภัยให้ด้วยค่ะ มีบริการทำสัญญานอกสถานที่นะคะ พร้อมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลย ก่อนจะปล่อยรถนะคะ เขาก็ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพฟรีนะคะ ก่อนปล่อยและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ฟรีอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่กังวลเรื่องเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะที่นี่นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ สามารถแวะชมรถและทดลองขับได้ฟรีที่รวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทำสัญญาก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าลืมแวะมาหากันนะคะ ที่รวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัย ยินดีให้บริการค่ะ